สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมผิวของอุกกาบาตนะครับ อยู่ในกลุ่ม Meteorite นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ทั่วโลกนะครับเพื่อนๆ มาตรฐานสากลแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั่วโลกนะครับ ดูครับ ด้านบนเขาขัดให้ดูว่าเป็นผิวที่มีแร่ออลาวีนนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นผิวหินปกตินะครับ อ่าเรามาดูครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแร่คล้ายๆกับพลอยนะครับ แต่อยู่ในอวกาศ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองได้เลยนะครับ ดูครับเพื่อนๆ อ่าเรามาดูกันเห็นไหม ผิวโดนเสียดสีนะครับ มีเส้นสีดำโดนความร้อนนะครับ อ่ามีผิวหินละลายนะครับ ชัดเจนนะครับ ละลายแบบเหมือนพลาสติกละลายเห็นไหมหยดลงมา หยดลงมา หยดลงมา ตัวนี้แนวนอน แนวนอน แนวนอนนะครับ ดูง่ายนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดูสิครับ ผิวละลายหมดเลย เหมือนโดนเสียดสี ลมพัดผ่านเร็วมากจนกระทั่งเกิดความร้อนสูงนะครับ อ่ามาดูด้านนี้ แคปภาพขยายครับ ดูตรงนี้สิ มันแบ่งครึ่งนะ ครึ่งหนึ่งเป็นปกติอีกครึ่งหนึ่งเขาขัดให้ดูแร่พลอยสีเขียว ด้านนี้ครับละลายชัดเจน แคปภาพขยาย เห็นไหมครับ เป็นสายฟ้าเลย อย่างเงี้ยอุกกาบาตดูง่ายๆ มันจะเดือดนะครับ เป็นฟองปุดๆๆแล้วก็แตกออกไป ก็เป็นรอยเว้ารอยบุ๋มนะครับ สวยไหม ดูง่ายนะครับ สวยไหม ดูง่ายนะครับ ดูง่ายนะครับ รอยบุ๋มรอยเว้าชัดเจน รอยบุ๋มรอยเว้าชัดเจน ดูง่ายครับ รอยบุ๋มรอยเว้าชัดเจนนะครับ ดูง่ายมากๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ แคปภาพครับ ขยาย ด้านซ้ายคือผิวหินปกตินะครับ สีก็เป็นสีออกเทาๆ แล้วก็เริ่มเกิดการเผาไหม้เป็นสีดำนะครับ เป็นสีส้มก่อน สีแดงเข้มแล้วก็สีดำนะครับ ส่วนด้านขวานี่คือละลายวิ้งเลยนะครับ เราจะให้ดูครึ่งซ้ายก่อน เห็นไหมครับ ผิวหินปกตินะครับ สีออกเขียวๆเทาๆ แล้วตรงกลางเริ่มจะส้มๆนะครับ เริ่มโดนความร้อน แล้วก็มาโดนความร้อนสูงสีดำ จากนั้นก็มาเผาไหม้เลยนะครับ ไหม้จนละลายเลยเพื่อนๆ แร่ก็ยังเห็นหัวแร่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ละลายเลยครับ อ่า อย่างนี้เลยครับ ชัดเจน ละลายให้เห็น บางคนก็บอกคล้ายๆรังผึ้งนะครับ <laughs> ชัดเจนนะครับ สีดำชัดเจน โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม